ทำไมเขาคนนั้นถึงชอบคุณนะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นแฟนกันอยู่ เป็นคนคุยกันอยู่ หรือว่าอาจจะอยู่ในสถานะคนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาคนนั้นถึงชอบคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดู energy ของตัวคุณกันก่อนดีกว่านะ เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ พูดถึง energy ของตัวคุณนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา ตัวคุณน่าจะเป็นคนที่มีเซนส์ค่ะ น่าจะเป็นคนที่เซนส์แรงนะคะ เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะ เป็นคนที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจคนรอบข้าง ไม่ค่อยสนใจโลกภายนอกเท่าไหร่ คุณจะสนใจหรือว่าจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกแนว introvert ได้เหมือนกันนะ ชอบอยู่กับตัวเอง โลกส่วนตัวสูงเนาะ แล้วก็มีกำแพงค่ะ เวลาใครที่จะเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตาม คุณก็จะมีกำแพงกับหลายๆคนนะคะ เป็นคนที่ยิ้มยากอะ <laughs> ไม่ค่อยยิ้ม อาจจะเป็นคนที่หน้านิ่งๆนิดนึงนะคะ คือคุณพยายามยิ้มนะ บางครั้งมันดูเหมือนแบบว่าคุณฝืนอะในความรู้สึกของคุณอะแต่ว่าคนรอบข้างก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่ดุค่ะ เป็นคนที่ ยิ้มยากเนาะ ดุ น่ากลัวอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วคุณแค่หน้านิ่งเฉยๆ <laughs> นะคะ อ่ะโอเค มาเข้า topic กันเนาะ เขาคนนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงชอบคุณคะ เขาคนนั้นทำไมเขาถึงชอบคุณ เป็นใครก็ได้นะ อย่างที่บอกไป ทำไมเขาถึงชอบคุณคะ เขามองว่าคุณคือคนจริง คุณคือคนที่กล้าลุย กล้าได้กล้าเสีย พร้อมที่จะเสี่ยง เป็นคนที่ ถ้าอยากเปย์ก็คือเปย์ เป็นคนที่ชัดเจนกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนสักเท่าไหร่ เป็นคนที่แบบสู้อ่ะมาสิ อะไรอย่างนี้นะคะ คือคุณไม่ได้เป็นคนที่ไปทำอะไรให้ใครก่อนอะ คุณไม่ได้เป็นคนที่เหมือน ไปหาเรื่องคนอื่นก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาคนนั้นเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่น่านับถืออย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ใจอะใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ถึงไหนถึงกันนะคะ บางครั้งเนี่ย คนที่คุณกำลังดีลอยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่านิสัยแมนๆดีชอบ นิสัยแบบนี้คือคุยกันง่าย คุยกันรู้เรื่อง ไม่ต้องมา หยุมหยิม ไม่ต้องมาแบบ น้อยอกน้อยใจ คือไม่ต้องมาอะไรเยอะแยะมากมาย คือไม่ต้องคุยกันเยอะ คือแค่แบบ มองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองเห็นถึงคนที่ มีความชัดเจนในตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ดูห้าวๆนิดนึงนะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความ Keep look อะมีความรักสวยรักงามนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนดูเนี้ยบดูหล่อนะ ดู smart ดูเท่อะไรอย่างนั้นนะคะ ภายนอกเนี่ยดูดุก็จริงนะ แต่ว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ เป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนไหวนะคะ ชอบ take care คนรอบข้าง ถึงแม้ว่ามันจะขัดกับบุคลิกคุณนิดนึงนะคะ เขาคนนั้นก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ตรงเนาะเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ อันไหนได้ก็ได้ อันไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้ คุณก็จะตอบตรงๆเลย เป็นคนที่นิ่งค่ะนิ่งออกแนวดุนิดนึง แต่ว่าเขามองว่าคุยกันง่าย คุยกันรู้เรื่อง ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเยอะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ